อันความฝันดีหรือร้ายใช่ปัญหา เอาปริศนาไข ด้วยเวลาให้ควรสมมาดแม้นร้าย อาจบรรเทาเบาบางลง เธอทั้งผองจงตั้งใจสดับรับฟังเทิน หากว่าใครที่ฝันเห็นกษัตริย์ พระราชินี หรือเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ถือได้ว่ามีบุญใหญ่เข้าถึงตัว ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งและอวยยศทางราชการ หรือตำแหน่งในหน้าที่การงานโดยทั่วไปให้สูงขึ้น และจะมีโชคลาภประเภทลาภลอยต่างๆตลอดจนถึงด้านการเสี่ยงโชค อาจได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่และทางด้านความรัก คนโสดจะมีโอกาสได้พบความรัก ส่วนคนมีคู่ก็อาจถึงเวลาที่ดีที่จะได้จัดงานมงคลเสียที เลขนำโชคสำหรับการฝันแบบนี้คือ เก้าเด่น แปดรอง แปดสิบเก้า สิบเก้า ห้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ห้าร้อยแปดสิบเก้า ขอให้ท่านผู้รับชมคลิปนี้ทุกๆท่านจงโชคดี โชคดี โชคดี ประสบพบแต่ความสุขตลอดไปนะ